สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์อีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขาจะกลับมาไหมอ่ะมันเป็น ความสัมพันธ์ที่ อาจจะเว้นระยะห่างกันไปแล้วนะคะ เขาจะกลับมาไหมนะคะ topic นี้คือแม่หมอได้ยินคำถามเนี้ยบ่อยมากเลยนะคะ ก็เลยเอามาทำเป็น topic นะคะ เขาจะกลับมาไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ เข้าไปที่หน้า bio นะคะ จะมีรายละเอียดในนั้นนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไร Knight of Swords Five of Swords The Empress นะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยอ่ะ มันมี มันแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับจะเอาชนะกันอ่ะ เออ แต่คุณอ่ะก็พร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะ เอ่อ ให้อภัยอ่ะ คุณมีพลังงานของความเป็นแม่ มีพลังงานของ ของความเป็น The Empress นะคะ เป็นราชินีอะไรประมาณนี้เลยนะคะ นะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุลมและธาตุดินค่ะ อ่ะ ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่ง พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ พลังงานของเขา The Death ค่ะ Knight of Wands Page Page of Wands นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ดูเหมือนว่าเขาพยายาม พยายามที่จะก้าวข้ามผ่าน ความรู้สึกต่างๆ หรือว่าพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรค หรือกำแพงความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีอยู่นะคะ นะถามว่ามันผ่านไปได้ไหม เขาก็รู้สึกว่ามันผ่านได้แหละ มันผ่านได้แหละ แต่ว่ามันก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกัน ไม่รู้ว่าคุณกับเขาเผชิญอะไรกันมาเนาะ เออ แต่ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าแบบ เริ่ม เริ่มต้นได้ไหม เริ่มต้นใหม่ได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุไฟค่ะ แล้วก็ธาตุดินจ้า อ่ะ มาดูซิเขาอยากกลับมาไหม King of Swords ค่ะ Three of Pentacles The Devil The World และ ลาโลบินนะคะ ไพ่ใต้สำรับค่ะนะคะ Six of Cups เขาอยากกลับมา และอีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกนะคะ คุณกับเขามันยังมี บุญกรรมเกี่ยวพันกันอยู่นะคะ มันยังเหนี่ยวรั้งกันอยู่ ยังมีโซ่ตรวนชีวิตร่วมกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นยังตัดกันไม่ขาดนะ เขาอยากจะคุยนะ อยากจะคุย อยากจะ สื่อสารกับคุณให้เข้าใจนะคะถามว่าเขาอยากกลับมาไหมอยากกลับค่ะ อยากกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง หรือหยิบยื่นโอกาสให้กันและกันอีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าแหละก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนะ พลังงานตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ